ถ้าชอบเต้นชอบอะไรก็คอนเดี่ยวเลยค่ะ คือเต็มที่เต้นตลอดไม่ว่าจะนักร้องหรือ พี่พี่ FC เพราะว่า feel มันเล่นคนเดียวอะเนาะ นักร้องคนเดียวมันก็ไม่มีอะไรมาก ก็ไม่เล่นกับพี่ FC ก็ ร้องเต้นยาวๆกันไปเลย นางน่ารัก วันนี้นางก็เด้าตามประสาของนางนั่นแหละค่ะทุกคนก็ประมาณนี้ ก็ว่ากันไป ใครชอบก็สำหรับบุ๋มเฉยๆไงบุ๋มไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว แต่อย่างว่ามันก็คือการ entertain น้องเขาก็ทำ entertain เล่นตาม feel อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็ต้องมีบ้างอะ่ะ เต้นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับบุ๋มเฉยๆนะบุ๋มไม่ได้แบบ ไม่ได้ห้ามน้องหรืออะไร แล้วตัวเองก็ไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้ ไม่ได้ชอบ ให้น้องเต้นอะไรแบบเนี้ยเฉยๆอะค่ะ นั่นแหละ ก็คิดซิว่าน้อง entertain เนาะกับ หน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ตามนั้นไม่รู้จะพูดยังไง
รักมาให้สุขใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้แม่จะรับเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่ตะกี้ถือมามาที่ข้ามคลองรักกันรักกัน บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้หัวสบายตรงกันอาบน้ำกันห้ากันทั้งทีถือมามาที่ข้ามคลองรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งโน้นไปโพ้นก็ไปฟันพี่ว่ายน้ำไปมองหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ คนที่ต้นที่ต้นไม้น้ำคลองคลองน้ำคลองน้ำคลองที่ว่าปากไก่เรื่องมันปากกุราที่ไว้ปามา เอาความรักมาให้สุขใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ นะใช่น้องเฮ้ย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  คนที่ยืนเต้นอยู่แล้วอย่านั่งครับ ยกมือขึ้นมา เสียงไปด้วยกันครับพี่น้องชาวสุรินทร์ หรือจังหวัดต่างๆที่อยู่หน้าเวทีและใน street live เชิญเชิญ
เดี๋ยวก็สุขก็มาแล้วกันครับผม
ก็ที่จากไปโดนโออาโอละนอ พินยังโตติตองยังโตติตองยังโตติตองเฮายังหาวยังดองยังตุ่มหอมกันเพชรบุญใหญ่ ที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมาเยี่ยมกันบ้างเป็นไรโอ้ฮะโอ้ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อยเอ้า คือคนมาแผ่นดินนี้เส บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟก้อยบนมันตกอ่อนบอนฟ้าก้อยบนมันตกตกแห้งแห้งให้บักแดงเป็นหน่วยตกอวยอวยให้บักหน่วยเป็นวิ่งโอ้ฮะโอ้นั่นนอ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงจะมาทุกมันศกกลับบ้านเฮาแล้วมาทุกตกศกกลับคืนมาบุญน้ำกันสักพระกลับคืนมาลงเล่นตบสักทีโอ้ฮะโอ้นั่นนอ สาวสำน้อยสมกันอะไรขอเจ้าบ่ตามคิดหอดเนี้ยจนหัวใจปวดร้าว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 จากว่าเจ้าไปใส่แห่บังไฟด้วยกันปีก่อนอายยังหำฮอนน้องเธอเดืออายยังหำฮอนคิดหอดเจ้าคิดถึงเจ้า
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสถานมาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อยหายคนมาแผ่นดินที่สอง
ว้าว เชิบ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 มาขับเกิบเข้าป่าบักนั้นผู้หญิงแลนไล่ผู้ชายแลนลัดมาแลนเขาวัดก็เลยบ่ได้ใส่เกิบเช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 ิบมาขับเกิบเข้าป่าบักนั้นผู้หญิงแลนไล่ผู้ชายแลนลัดมาแลนเขาวัดก็เลยบ่ได้ใส่เกิบเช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 ิบมาขับเกิบเข้าป่าบักนั้นผู้หญิงแลนไล่ผู้ชายแลนลัดมาแลนเขาวัดก็เลยบ่ได้ใส่เกิบเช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 ิบมาขับเกิบเข้าป่าบักนั้นผู้หญิงแลนไล่ผู้ชายแลนลัดมาแลนเขาวัดก็เลยบ่ได้ใส่เกิบ ถอดทำไมวะเนี่ย โอ้ พอกันหรือยังจ้า ถ้ายังไม่พอ มิสแกรนด์จัดให้จ้ะ อีกสักหน่อยแล้วกันพอให้ทุกคนได้มีความสุขเอาความทุกข์ทิ้งไว้ที่นี่แล้วเอาความสุขกลับบ้านเด้อ ว้าว ตื่นขึ้นมา แค่ขี้ตาล้างหน้าแปรงฟันเธอก็ลอยเข้ามา ไม่พูดจาทำหน้ามึนๆพบเธอเมื่อวานซื้อผัดไทยไก่วินมอไซค์เห็นเธอกับใครต้องผิดหวังอีกแล้วหรือเราว่า
เธอ มันเจ็บทุกไป
ไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวังแอบรักความจริงทั้งที่เจ็บจุงไป มันเจ็บจุงไป เจ็บจุงไป เจอแบบนี้มันเจ็บ ไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวังแอบรักความจริงทั้งที่เจ็บจุงเบย เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักครั้งเดียวเหมือนเคย ซ้ำเสีย แอบรักความจริงทั้งที่เจ็บจุงเบย เจ็บจุงเบยอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย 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 โอ๊ย มันเจ็บจุงเบย เฮ้ยนี่มันเพลงอะไรบางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนแล้วก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกเลเก้ บางคนเขาก็เรียกสากา กระโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสากาหรือว่าเลเก้ ไม่ต้องใส่หมวก
ดูดี
ใส่แล้วมันดูดีตรงไหน
ดูดีนะ
บางคนหน้าตาก็ไม่ให้แต่ว่าใส่ไว้แล้วให้มันดูสกา เพื่อนผมมาเขาก็ทำเดทครับ มีคนก็บอกว่ามันเท่หนักนะบางคนไม่พอแถมมันจะกลัวภรรยามันบอกว่าลักซ่าต้องกลัวภรรยากันทุกคนใช่ไหมพี่อมร เช้า เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเล็กเก้บางคนก็เรียกสกาเงินโดนที่แข่งชิงขาเขาเรียกสกาหรือว่าเล็กเก้เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเล็กเก้บางคนก็เรียกสกาเงินโดนที่แข่งชิงขาเขาเรียกสกาหรือว่าเล็กเก้